พ่อเราจะปล่อยให้แม่ทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่แม่เล่นละครหลอกคนไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้อีกไม่นานแม่ทูนหัวคงตายแน่
ตายก็ไม่รู้จักสำนึกผิด ใครได้มานี่ จับตัวเธอออกไป เมื่อไรที่เธอยอมรับผิดถึงจะได้กลับเข้ามาอีก
คุณอยู่ที่นี่ไตร่ตรองสิ่งที่ทำให้ดีๆซะจนกว่าคุณจะยอมขอโทษแม่ทูนหัว
เธอจะไปไหน
ฉันจะไปไหน มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว ยังจะแกล้งทำเป็นจมน้ำอีกเหรอ ต่อให้เธอจะไม่ชอบหยุนเฮอ แค่ไหนก็ไม่ควรเอาชีวิตตัวเองมาเล่นเป็นเรื่องตลกแบบนี้ จือหลาน เราสองคนรู้จักกันมาหลายปีแล้วนะ เธอก็ควรจะเชื่อใจฉันสิต่อไปอย่ามาหึงหวงแบบไร้เหตุผลอีกเลย
ฉันยังมีเรื่องสำคัญกว่านี้ ต้องจัดการคงไม่ได้ไปส่ง เธอออกจากโรงพยาบาลนะเธอกลับบ้านเองแล้วกัน
คุณมีเรื่องสำคัญจริงๆงั้นเหรอ
คุณเซินไปทำแผลกันก่อนเถอะค่ะ
แม่ทูนหัว นี่ของที่เอามาให้ค่ะ
อะไรเหรอ ขอบใจนะ
แม่ทูนหัว อันนี้ให้คุณ
ตั้งแต่เด็กแม่ของเธอก็รักเธอสองคนที่สุดเลยนะ ตอนนี้เธอต้องนอนโรงพยาบาล พวกเธอไม่คิดจะไปเยี่ยมหน่อยเหรอ
แม่ทูนหัวมีแม่คนไหนบ้าง ที่ไม่รักลูกสิ่งที่เธอทำก็แค่หน้าที่ของแม่แท้แม่ทูนหัวก็เจ็บตัวเพราะเธออีกต่างหากที่เราดีกับคุณ ก็ถือว่าเป็นเรื่องสมควรเราไม่สนเธอหรอก
ใช่แล้วแม่ทูนหัวเราทำดีเพื่อไถ่บาปแทนเธอ ต่างหากหลักแบบนี้ก็เรียกว่าตัญญูแล้วนี่นา ตอนนี้แม่ทูนหัวแค่มีความสุขให้เต็มที่ก็พอ
น่าอิจฉาจริงๆเลยฮ่าผู้หญิงที่อยู่ในห้องพิเศษ วี ไอ พี นี่แค่แผนถลอกนิดเดียวสามีกับลูกก็ร้อนแทบตาย เชิญผู้เชี่ยวชาญระดับโลกมาดูแลเลยนะ เฮ้อ คุณคะครอบครัวของคุณล่ะ
ที่คุณพูดเมื่อกี้ ก็คือครอบครัวของฉันเอง
อ๋อ อาย
นี่คืออะไร
หมุดกดกระดาษ
จือหลาน เธอเป็นคนวางไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูกล้องวงจรปิดได้เลย
ยังจะโกหก อีกถ้าไม่ใช่เธอ แล้วจะเป็นใครแค่เพราะตอนอยู่ที่สระว่ายน้ำพวกเราไม่ได้ช่วยคุณ คุณเลยจะแก้แค้นแม่ทูนหัวเหรอ
จือหลานที่ฉันพูดไปคราวก่อน เธอยังไม่ยอมฟัง เธอทำให้ฉันผิดหวังสุด
ฉันบอกว่าไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่
พ่อเราจะปล่อยให้แม่ทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่แม่เล่นละครหลอกคนไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้อีกไม่นานแม่ทูนหัวคงตายแน่
ตายก็ไม่รู้จักสำนึกผิด ใครได้มานี่ จับตัวเธอออกไป เมื่อไหร่ที่เธอยอมรับผิดถึงจะได้กลับเข้ามาอีก คุณอยู่ที่นี่ไตร่ตรองสิ่งที่ทำให้ดีๆซะจนกว่าคุณจะยอมขอโทษแม่ทูนหัว
因为爱的泡沫，人心扑朔灰色，又乱如魔。怎么猜透看透故事的结果？
ครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยมองว่าฉันสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด
แม่แม่โดนบาดนิ้วแล้วเจ็บไหม ฉันจะพาแม่ไปโรงพยาบาลนะไปกันเถอะ นั่งลงแล้ว
โอ้ย ฉันก็บอกแล้วว่าไม่ต้องเข้าครัวหรอก ในบ้านหลังนี้แค่ใช้ชีวิตสบายๆ ก็พอเป็นภรรยาที่สง่างามไปวันๆ ก็พอแล้ว
แม่แผนนี้ทำแม่เจ็บ แต่พวกเราเจ็บยิ่งกว่าอีกจากนี้ไปอยู่บ้านให้สบายใจ เป็นราชินีของบ้านก็พอแล้ว
โอ้ย ไม่เป็นไรจริง
ถ้าพวกเธอช้ากว่านี้อีกนิดแผลฉันคงหายไปเองแล้วล่ะ
พวกเธอนี่นะ
ๆ แต่ตอนนี้ ความไว้ใจทั้งหมดของพวกเขาความรักทั้งหมด กลับไปตกอยู่ที่ซูหยุนฮะ กู้หวาหยวน กู้จิบชวน กู้หยาง ฉันสาบานเลยว่า นี่จะเป็นน้ำตาหยดสุดท้ายที่ฉันจะเสียให้กับพวกเธอ
จือหลาน เธอตื่นแล้วเหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เธอเริ่มห่างเหินกับฉันขนาดนี้
มาเถอะ กินยาซะนะ
ตีหนึ่งที แล้วค่อยเอาลูกพรุนมาปลอบฉันไม่ต้องการหรอก
ฉันตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว มันเป็นหยุนเหอจริงๆ ที่เธอเพลอทำหมดนั้นหล่นเข้าไปในรองเท้าเอง แต่เรื่องนี้เธอจะไปโทษหยุนเหอไม่ได้ อย่าโกรธเธอเลยนะ หยุนเหอน่าอย่างน้อยเธอก็เคยช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันก็ยังติดหนี้บุญคุณเธออยู่
ว่าไงนะ เธอเคยช่วยชีวิตคุณ
ตอนนั้นฉันเป็นไตวายเฉียบพลัน เกือบไม่รอด เป็นหยุนเหอที่เป็นคนบริจาคไตให้ฉันบุญคุณขนาดนี้ ทั้งชีวิตนี้ฉันก็ไม่มีทางทดแทนได้หมด
คุณหมอคะ ฉันขอร้องละเอาไตของฉันไปช่วยชีวิตจิวินหยวนเถอะ
แต่ว่าถ้าตัดไตข้างหนึ่งออกคุณอาจจะไม่รอดออกจากห้องผ่าตัดก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าช่วยเขาได้ ฉันยอมเสียได้ทุกอย่าง
จือหลานแม้ว่าบางครั้ง ฉันจะจำเป็นต้องเข้าข้างอยู่เนอะ แต่เธอต้องเชื่อใจฉันนะคนที่ฉันรักจริงๆมาตลอดคือเธอ เธอต้องรีบรักษาตัวให้หายไวๆ เราจะได้กลับมาแต่งงานกันอีกครั้ง
แต่งงานอีกครั้ง คุณยังจะกลับมาแต่งงานกับฉันอีกครั้งงั้นเหรอ
แน่นอนสิ ตอนนั้นเธอขับรถชนหยุนเหอจนต้องติดคุกเรื่องมันส่งผลเสียร้ายแรงเพื่อไม่ให้ราคาหุ้นของบริษัทตกควบ ฉันถึงจำใจต้องหย่าเธอ แต่ตอนนี้ เธอออกจากคุกแล้ว ฉันจะชดเชยให้เธอด้วยงานแต่งงานสุดอลังการ
กู้หวายหยวน ตอนนี้คุณก็มีซูหยุนเหออยู่แล้ว ยังจะอยากแต่งงานกับฉันอีกเหรอ
พูดอะไรโง่ๆแบบนั้นล่ะ เธอคือผู้หญิงที่ฉันรักที่สุดในชีวิตนอกจากเธอแล้ว ฉันจะไม่แต่งงานกับใครทั้งนั้น
แต่ฉันไม่อยากแต่งงานกับคุณอีกต่อไปแล้ว
รีบมานี่หน่อยแม่ทูนหัวเป็นอะไรก็ไม่รู้
แม่ทูนหัวแม่ทูนหัว真สิแม่ทูนหัว真ค่ะ
แม่ทูนหัว
อยู่นะเหรอ
แม่ทูนหัว
หยุนเหอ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 เป็นอะไรไม่ตื่นสิ เร็วเข้า
แม่ทูนหัวพยายามจะอ้าตัวตาย
หวายหยวน ฉันอยากแต่งงานกับคุณ แต่หลานหลานกลับมาแล้ว ฉันควรไปได้แล้ว
แม่ทูนหัวทำไมถึงโง่ขนาดนี้นะ
แม่ทูนหัว
ฉันพาเธอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้
ละครตบตาแบบนี้ พวกเธอก็ยังแยกไม่ออกอีกเหรอ
ซูหยุนเหอ ของขวัญชิ้นโตชิ้นนี้ ฉันจะรับไว้แล้วกัน